เรื่องย่อละคร เกมรักปาฏิหาริย์เรื่องราวของไมายลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของปราโมทและกัญญา ชีวิตรักของไมายที่นิวยอร์กกับพาดเชฟหนุ่มมากฝีมือกำลังไปได้สวย แต่แล้วกลับเกิดเรื่องราวไม่คาดฝัน เมื่อไมายต้องบินกลับไทยเป็นการด่วน การกลับมาครั้งนี้ทำให้เธอต้องเผชิญกับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิต เมื่อชีวิตของไมายกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอต้องพังทลายไปในพริบตา ในขณะเดียวกัน เธอก็พบกับพิรุธและข้อสงสัยมากมาย ที่เธอต้องหาทางพิสูจน์ความจริงให้ได้ โชคชะตาได้พัดพาให้ไมายต้องมาข้องเกี่ยวกับทีทัศน์ ลูกชายเพียงคนเดียวของธนา เจ้าของบริษัทยายักษ์ใหญ่ วังวนแห่งโชคชะตาที่นำพาให้ทั้งคู่มาเจอกันในครั้งนี้ กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งเกมธุรกิจ และปริศนาฆาตกรรม การตามหาความจริงจึงเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่ไมายได้ตัดสินใจยอมแต่งงานกับทีทัศน์ เธอจึงเข้าหาทีทัศน์ทุกทาง เพื่อสืบหาหลักฐานการตายของกัญญาผู้เป็นแม่ และพาดคนรักของเธอ ไมายเริ่มเข้าใกล้ความจริงเกี่ยวกับการตายของกัญญา โดยไมายได้พยายามทำทุกทาง เพื่อฟื้นความทรงจำของทีทัศน์ในคืนวันเกิดเหตุ ที่กัญญาผู้เป็นแม่เสียชีวิต ความทุ่มเทในครั้งนี้ทำให้เธอเริ่มเข้าใกล้ความจริงบางอย่าง
เมื่อธีทัศน์ถูกบังคับให้แต่งงานกับมาย เขาพยายามต่อต้านพ่อกับแม่ทุกวิถีทาง รัมภารู้สึกสงสารที่ธีทัศน์ถูกธนาผู้เป็นพ่อบังคับให้แต่งงานกับมาย ทั้งๆที่ไม่ได้รักกัน แต่แล้วเมื่อขัดขืนไปมา ไม่รู้ว่าอะไรดลใจทำให้ธีทัศน์จู่ๆก็เปลี่ยนใจประกาศจะแต่งงานกับมายนั่นเอง เมื่อการแต่งงานระหว่างมายและธีทัศน์ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ทั้งคู่ถึงเวลาที่จะต้องเข้าพิธีแต่งงานกัน ต่างคนต่างก็ต้องทำหน้าที่ของตนเอง แต่แล้วก็กลับเกิดปัญหาใหญ่ขึ้น ทั้งคู่ไม่ได้คาดคิดเลย ส่วนมายกับพ่อที่วางแผนการบางอย่างไว้ ก็ถูกสงสัยเข้า ทั้งมายและพ่อจะทำตามแผนได้สำเร็จหรือไม่
การปรากฏตัวของเอมิกาในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของทีทัศน์ทำให้พาดในร่างทีทัศน์รู้สึกลำบากใจ เพราะสถานการณ์ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป แต่แล้วเอมิกาก็ต้องตกใจกับอาการป่วยของทีทัศน์ เมื่อเอมิกาเป็นกังวลหนักจนต้องรีบปรึกษารำพาผู้เป็นแม่ของทีทัศน์ เมื่อเธอสัมผัสได้ว่า
มากกว่าอาการความจำเสื่อมของทีทัศน์ คืออาการป่วยที่ดูรุนแรง ซึ่งเธอไม่เคยรับรู้มาก่อนเลย รำพาเองก็ต้องแปลกใจกับพฤติกรรมของทีทัศน์ นับวันพาดในร่างของทีทัศน์จะยิ่งเอ็นดูในความน่ารักของน้องอิง ลูกชายของทีทัศน์ จึงชวนเล่นเกม แต่หารู้ไม่ว่าพฤติกรรมที่ทีทัศน์แสดงออกมานั้นทำให้รำพารู้สึกแปลกใจมาก ส่วนนนท์เองก็เข้าใกล้อลิสาเพื่อสืบหาข้อมูล ผู้กองนนท์สงสัยว่าคลินิกความงามของครอบครัวอลิสาผลิตเจลลี่ลดน้ำหนักที่มีส่วนผสมของสารเสพติด ผู้กองนนท์จึงทำทุกอย่างเพื่อที่จะเข้าหาอลิสาหวังสืบหาข้อมูลความจริง แต่แล้วผู้กองนนท์ก็กลับรู้สึกเป็นห่วงที่อลิสากำลังเครียดเรื่องคลินิกเสริมความงามของเธอที่กำลังจะถูกตรวจสอบเรื่องยาว่ามีสารเสพติด แต่ด้วยหน้าที่ทำให้เขาไม่สามารถพูดอะไรได้มาก ส่วนเอมิกาเองก็แสดงความเป็นเจ้าของทีทัศน์ เมื่อความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาระหว่างทีทัศน์และเอมิกาดูจะไม่มีความคืบหน้าที่ดีขึ้น เอมิกาจึงตัดสินใจแสดงความเป็นเจ้าของทีทัศน์ให้เห็นอย่างชัดเจน
อลิสามีปากเสียงครั้งใหญ่กับพ่อแม่อย่างขวัญฤดีและทรงศิลป์หลังจากที่พบว่าทั้งคู่พยายามปกปิดความผิดในการทำธุรกิจผิดกฎหมาย ส่วนพาดในร่างของทีทัศน์บุกมาช่วยเอมิกาและน้องอิง ลูกชายของทีทัศน์ซึ่งกำลังตกอยู่ในอันตราย ด้านทีทัศน์ดีใจที่ความทรงจำกลับมาแล้ว การได้เจอหน้าภรรยาและลูกอย่างเอมิกาและอิงอีกครั้งเต็มไปด้วยแววตาแห่งความสุข ด้านอลิสาเป็นห่วงความปลอดภัยของพ่อแม่อย่างขวัญฤดีและทรงศิลป์หวั่นธนาจะเล่นไม่ซื่อหากตกที่นั่งลำบาก เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างกำลังบีบบังคับให้ทีทัศน์ต้องเร่งหาหลักฐานมามัดตัวธนาก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป เอมิกาจึงใช้โอกาสนี้ทำข้อเสนอแลกเปลี่ยนกับไมค์หากต้องการหลักฐานชิ้นสำคัญช่วยทีทัศน์ด้านพาดในร่างของทีทัศน์พยายามทำทุกทางเพื่อเอาผิดธนาผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องฆาตกรรมและคดีผิดกฎหมายมากมาย งานนี้พาดจะหาทางจัดการปัญหาทั้งหมดอย่างไร และเกมรักปาฏิหาริย์ของพาดและไมค์ในครั้งนี้จะมีบทสรุปอย่างไร โปรดติดตามในละครเกมรักปาฏิหาริย์ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ